ลำดับต่อไปนะคะเป็น ช่วงลำดับก่อนสุดท้ายนะคะคณะพิธีกรรมโหรพราหมณ์โดยครุกฤษดาโหรพราหมณ์เรียมเพชรรัตน์นะคะทำการถวายเครื่องบวงสรวงเครื่องบรรณาการเครื่องเส้นเครื่องสังเวยเครื่องไหว้นะคะให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราอัญเชิญมานะคะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลคณะผู้บริหารนะคะผู้จัดแล้วก็ผู้แสดงนะคะนักแสดงทั้งทุกท่านนะคะเราก็ร่วมจิตร่วมใจไปพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมาทำแบบนี้นะคะโปรยข้าวตอกดอกไม้โดยหงายมือขึ้นนะคะให้ทั่วเครื่องไหว้เครื่องสักการะที่เราทั้งหลายให้คณะพิธีกรรมโหรพราหมณ์เรียมเพชรรัตน์เป็นตัวแทนในการจัดสรรเครื่องบวงสรวงอันปราณีตนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านประธานในพิธีนะคะรวมถึงผู้กำกับค่ะทั้งห้าท่านค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ และเมื่อทำการถวายเครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงแล้วนะคะขอเรียนเชิญนะคะผู้กำกับและนักแสดงทุกท่านนะคะทำการเจิมมือนะคะหรือถ้าเกิดว่าโดยปกติก็เจิมหน้าผากเป็นมงคลเริ่มต้นเริ่มใหม่นะคะอ่ะหรือเจิมมือนะคะโดยเฉพาะผู้กำกับนะคะหยิบจับทำก็จะได้รุ่งเรืองนะคะหยิบจับทำอะไรก็จะได้เกิดความเป็นมงคลนะคะ ให้ทั่วได้เลยค่ะซ้ายขวาได้เลยค่ะ มันเป็นมงคลนี้นะคะวันนี้ถือเอาฤกษ์เอาชัยนะคะเราทำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ โดยหงายมือขึ้นได้เลยค่ะให้ทั่วเลย สวยค่ะ สูงๆเลยค่ะซ้ายขวาได้เลยค่ะ พิธีกรรมนะคะเดี๋ยวเรา เวียนดอกไม้โปรยเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวดูหนังสดเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ตั้งจิตตั้งใจนะคะ ต่อไปค่ะคณะผู้จัดค่ะ ขอขอเรียนเชิญนะคะคณะ นักแสดงทุกท่านค่ะถวายเครื่องสักการะบูชานะคะดูท่านผู้กำกับเป็นหลักเลยนะคะอันนี้สวยงามครบถ้วน นะคะทุกท่านเลย ตามลำดับกันเป็นทีละท่านนะคะ คณะพิธีการเปิดสำรับกลับไหว้ได้เลยนะคะ โรยสูงๆเลยค่ะอยากโด่งดังอยากสูงแค่ไหนโปรยเลยค่ะ อ่า เยอะๆได้เลยนะคะจับให้เต็มมือก็เรียกจับคว้าโอกาสให้เต็มมือเต็มไม้นะคะหยิบจับดอกไม้ให้เต็มมือโปรยให้สูงสะบัดให้สูงเลยค่ะ นะคะชื่อเสียงกระจรกระจายนะคะก้าวหน้ารุ่งเรืองผู้คนรู้จักมากมายหลั่งไหลกระจรกระจายค่ะ เยอะๆเลยหยิบเยอะๆเลยค่ะกำเยอะๆใหญ่ๆเลยอ่าโปรยสูงๆเลยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยในกรณีนะคะที่ เราโปรยข้าวตอกดอกไม้เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของการถวายนะคะเราจะไม่ได้ใช้การจุดธูปแล้วก็ปักลงไปบนเครื่องอาหารแต่ใช้การโปรยข้าวตอกดอกไม้และน้ำเทพมนต์ที่เราทำในไขสาครนะคะอ่าก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเราถวายโดยเรามีผู้จัดนะคะอ่าผู้จัดผู้ใหญ่ของเรานะคะตั้งใจ ทำในวันนี้ดังนั้นพวกเราทั้งหลายเดี๋ยวรวมไปถึงนะคะนอกเหนือจากนักแสดงแล้วนะคะผู้ที่ร่วมสร้างนะคะรวมถึงทีมงานนะคะในแต่ละจุดในแต่ละความสำคัญทุกอย่างสำคัญหมดเดี๋ยวเรามาร่วมถวายไปพร้อมๆกันนะคะ อ่านี่สวยงามนะคะ เชิญค่ะ อาจารย์กัญญาเรียนเชิญกระแจะแป้งเจิมค่ะ สวยเลยค่ะมีโปรยทั่วถึงครบถ้วนค่ะ ให้กระจายกระจายให้มีชื่อเสียงให้โด่งดังเด่นก้องเกียรติไกรนะคะใช่เลยค่ะ สวยงามค่ะเชิญค่ะ เรียกว่าเทพจัดสรรนะคะให้ถูกใจถูกจริตผู้ชมผู้คนเรตติ้งดีนะคะอ่าให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเรียกว่าใครเห็นก็ประทับจิตประทับใจชื่อติดหูหน้าติดตาติดใจนะอยากติดตามนะคะเรตติ้งทะลุเกินกว่าที่เราตั้งใจนะคะให้ราบรื่นทุกประการ ค่ะดีค่ะโรยสูงๆเลยค่ะ อ่าดีเลยค่ะหยิบอีกได้เลยค่ะ อ่ายิ่งใหญ่ไปเลยทีเดียวอ่า ดีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะท่านผู้จัดนะคะอ่าแล้วก็ผู้กำกับนะคะเดี๋ยวให้ ครูนะคะพราหมณ์นะคะเจิมมือเพื่อให้ทำกิจกรรมใดๆก็ขอให้ราบรื่นนะคะตอนนี้ คณะพิธีกรรมโหรพราหมณ์ทั้งสามท่านนะคะเตรียมกระแจะแป้งเจิมไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวเรียงแถวกันเข้ามาเลยนะคะโดยเฉพาะนักแสดงและผู้กำกับเป็นสำคัญเลยค่ะเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวเราเจิมมือนะคะแล้วก็ผู้จัดผู้สร้างนะคะใครที่เป็นคนลงมือจัดสรรต่างๆเขาเรียกว่าเจิมมือเพื่อให้หยิบจับทำสิ่งใดก็ให้เกิดความราบรื่นนะคะ ขอเรียนเชิญ ผู้กำกับอันดับแรกเลยค่ะ และตามด้วยนักแสดงนะคะ เรียนเชิญนักแสดงค่ะ วันนี้เราบวงสรวงนะคะ เราไหว้พระพิฆเนศวรและพระพิราพผู้เป็นเทพนะคะ แห่งศิลปะการแสดงร้องรำและศิลปะทุกประการนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีเป็นเสมือนตัวแทนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาขอประสิทธิ์ประสาทพรให้กับผู้สร้างผู้จัดและนักแสดงนะคะ เรียกว่าพอเข้าฉากเข้าบทแล้วเนี่ยจิตวิญญาณของนักแสดงมาเต็มที่นะคะ ผู้คนทั้งหลายสนใจรักใคร่เมตตานะคะชื่อติดหูหน้าตาติดใจเป็นที่รักเป็นที่หมายปองหมายชมนะคะเรตติ้งของช่องเรตติ้งของบริษัทเรตติ้งนะคะของละครของเรานะคะติดตาติดใจนะดังนั้นเนี่ยเจิมมือเป็นโบราณสมัยก่อนโขนละครร้องรำเขาเจิมมือเจิมหน้าผากแต่ยุคนี้นะคะโขนละครของเราก็คือละครทีวีโทรทัศน์นะคะดังนั้นเป็นมงคลทั้งหลายขอให้เกิดแก่ทุกท่านทุกคนในวันนี้นะคะตามฤกษ์ยามอันเป็นมงคลตามพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีการอันด้วยศีลาจาวัตรและข้าวของเครื่องไหว้ทั้งหลายที่ครบพร้อมสรรพมีทั้งเครื่องบวงสรวงเครื่องเซ่นไหว้นะคะ และ ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคณะผู้จัดนะคะถวายพวงมาลัยนะคะมีเตรียมไว้ด้านหน้าสิบดวงนะคะและผู้จัดผู้สร้างนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะพร้อมให้ครบด้านหน้าเลยค่ะต่อหน้าองค์พระพิฆเนศมีเตรียมไว้ใส่พานไว้เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์การินีนำเชิญหน่อยค่ะ ผายมือเชิญได้เลยค่ะ เดี๋ยวค่ะได้เลย การอธิษฐานนะคะเราทำพิธีในแผ่นดินนี้นะคะในเขตปารีสนี้นะคะก็ขอให้ราบรื่นมีแต่ความรุ่งเรืองเจริญเจริญและเจริญนะคะมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะประสบผลสำเร็จทุกประการนะคะได้เลย ส่วนสุดท้ายนะคะใครที่เป็นทีมงานนะคะคนดูแลกองคนดูแลเสื้อผ้าคอสตูมวันนี้ที่มานะคะเชิญมาร่วมถวายเครื่องสักการะได้เลยนะคะเอามงคลมาใส่ตัวเรียนเชิญได้เลยค่ะมาคนดูแลหลังบ้านอาหารเสื้อผ้านะคะทุกคนถือเป็นหนึ่งในการทำให้ละครนะคะประสบความสำเร็จได้นะคะดังนั้นเรียนเชิญได้เลยค่ะอาจารย์ท่านอาจารย์ที่เรียนเชิญค่ะอาจารย์เรียนเชิญ เราสถานทุกคนนะคะอยู่คนละฝั่งกันนะคะ วางให้ทั่วเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราโกง ใส่เป็นมงคลเก็บไว้ไว้ที่วัดเพื่อให้เจริญรุ่งเรือง งานต่อๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เรียนเชิญ อ่าตอนนี้นะคะเราจะเปิดมะพร้าวนะคะ พราหมณ์สมชนกนะคะจะเปิดมะพร้าวเพื่อเป็นมงคลนะคะเดี๋ยวขอส่งต่อให้ท่านผู้บริหารนะคะ ในการเปิดมะพร้าวเนี่ยก็จะได้เห็นพราหมณ์นะคะเอ่ยกำกับคาถาเขาบอกคนโบราณเป็นนักร้องเป็นนักแสดงให้กินน้ำมะพร้าวปากมะพร้าวยิ่งดีปากเป็นเอกนะคะแล้วน้ำมะพร้าวเราเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญที่พราหมณ์นะคะระบุไว้เลยว่าเป็นของธรรมชาติที่สูงสุดและบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่มนุษย์จะหาได้นะคะเดี๋ยวหลังจากธูปหมดจะลาให้ผู้เป็นเจ้าภาพนะคะ ถวายเทวดาก่อน ตั้งจิตตั้งใจนะคะเขาบอกว่า วันนี้มาเนี่ย ขอ อาศัยบารมีนะคะผู้สร้างผู้จัดนะคะอ่าดังนั้นวันนี้เราจะรุ่งเรืองไปด้วยกันนะคะอ่าทุกคนดีเราก็จะดีไปด้วยกันขอให้โด่งดังนะคะเด่นดังนะคนจดจำมีชื่อเสียงนะคะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะหรือเกินกว่าคาดนะคะสมใจในทุกปรารถนาสำคัญทำแล้วต้องได้เงินต้องได้ทองย้อนกลับคืนมาให้เราได้สร้างสรรค์ผลงานนะคะที่ดีต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อ่าสะบัดขึ้นสูงเลยค่ะสูงๆโอเคเยี่ยมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านประธานในพิธีทั้งห้าท่านนะคะจุดธูปปักถวายบายศรีนะคะบายศรียอดบายศรีเทพนะคะถวายเครื่องสักการะที่บายศรีค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญมารับธูปทางด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจุดที่ฉันสาครก็ได้ค่ะทางด้านนี้เลยค่ะ
ภาพ insert ตรงนี้พอแล้ว เราต่อไม่ค่อยได้ใช้เยอะหรอก ใช้ภาพนิ่งโฟกัส
จะมีขอประธานหลักทั้งสองท่านปักบายศรีเทพบายศรีเทพจะเป็นพานที่ใหญ่ที่สุดอยู่ด้านหน้าซ้ายขวานะคะมีสองพานพอดีค่ะ บายศรีเทพถวายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวานะคะ ท่านผู้บริหารปักนะคะและท่านผู้จัดอีกสองท่านนะคะ และ ทางด้านนั้นค่ะใบสี ทั้งซ้ายและขวานะคะอันละหนึ่งพานค่ะ ปักสามดอกพร้อมกันเลยนะคะอ่าหมายความถึงความเจริญอันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ความดีทั้งหลายสถิตเสถียรไว้อีกทั้งความรุ่งเรืองที่เราทำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เรียกเวกเตอร์เขาเราสู้ได้หรือเปล่า
ค่ะและลำดับต่อไปค่ะ ผู้จัดค่ะทั้งสองท่านค่ะ
บอกน้อง
เรียนเชิญค่ะ
บอกเวกเตอร์กับ คู่สองคนข้างหลังออกมาหน่อย เออ เหลืออีกสองคนยังไม่ได้
อ่า ปักใบสียอดนะคะอยู่ซ้ายขวาหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงค่ะ ข้างหนึ่งซ้ายข้างหนึ่งขวานะคะจุดที่ฝั่งสาครได้เลยค่ะ ครูน้อยนำเชิญปักธูปให้หน่อยค่ะ
พี่สาวไปอยู่ข้างหลังแล้ว
อาจารย์หญิงเดี๋ยวนำเชิญปักธูป
เนี่ยจะเลิศ
และผู้กำ
คือว่าเราจัดลำดับ
โด่งดังค่ะโด่งดังโด่งดัง ตอนนี้นะคะทุกคนก็ ทำการนะคะขอพรนะคะแล้วก็รวมไปถึงถวายเครื่องสักการะนะคะ ใบสียอดอยู่ข้างตู้เทียนค่ะ
ไม่มันจะเป็นสาวร้าย ไว้ โยชิอะโยเดนวันอะ โยอะ
เมื่อคณะทีมงานนะคะเราถวายเครื่องสักการะเรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะถือเป็นช่วงสุดท้ายของพิธีการนะคะเราจะรอจนธูปหมดเนี่ยค่ะคณะพิธีกรรมก็จะทำการลาข้าวของเครื่องไหว้นะคะและนำส่งให้กองพิธีตอนนี้นะคะพิธีการได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะขอเรียนเชิญผู้จัดและนักแสดงนะคะรวมทีมงานถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเบื้องหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงได้เลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคณะ